ได้ไม้เลยมันพันสอง
ถ่ายทอดความทรงจำในวัยเยาว์ผ่านเรื่องราวของโรงหนัง Stand Alone แห่งสุดท้ายในสยามสแควร์ กับภาพยนตร์สารคดี SCALA ที่ระลึกรอบสุดท้าย จากฝีมือของสองบุคคลที่ไม่ได้จบด้านฟิล์มมาก่อน อย่างผู้กำกับแก๊ปอนันตา และโปรดิวเซอร์โต้งอภิชน เล่าถึงภารกิจสุดท้ายจากปากของเหล่าพนักงาน SCALA ที่มารวมตัวกันเพื่อรื้อถอนสถานที่ทำงานของพวกเขาเอง
ก็คิดว่ามันแบบเพราะรถมันต้องเติบโตขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมล่ะ
เราคิดว่ามันดีที่สุดในประเทศไทยณขณะนั้นแล้ว พวกสถานที่แบบเนี้ยมันกำลังจะหายไป ประสบการณ์ในโรงหนัง การดูหนัง บรรยากาศต่างๆ มันถูกกลืนหายไปแล้วกับแบบกับยุคสมัยนี้ที่เป็นสมัยใหม่ที่ทุกคนอาจจะสามารถที่ดูสตรีมมิ่งก็ได้แล้ว เราก็เลยคิดว่าตอนที่เราถ่ายอ่ะ เราพยายามถ่ายภาพให้ดูในโรงได้ด้วยสามารถที่เราเห็น detail แต่ละส่วนของภาพได้ชัดมากกว่าที่อาจจะดูหนังที่บ้านแล้วดูจอสตรีมมิ่งซึ่งเราคิดว่าบางทีเราอาจจะพลาดสิ่งที่ผู้กำกับบางคนอยากจะเสนอ
สไตล์เป็นหนัง observe หมายถึงว่าสังเกตการณ์อย่างเดียวเนี่ยมันคือใช่มันขึ้นอยู่กับแล้วก็เสียงที่เล่าเนี่ยมันจะมีแค่เสียงที่ลุงเขาคุยกับลุงหลวงป้าคุยกับแก๊ปกับเสียงที่แก๊ปเล่าเรื่องความทรงจำตัวเองจากสิ่งที่ลุงเขาชวนคุยขึ้นมาอะไรเงี้ยมันจะเสริมกันไปแต่ว่าทั้งหมดอะทั้งเรื่องอะมันจะเป็นเหมือนประวัติศาสตร์ส่วนบุคคลของคนเล็กคนน้อยมากกว่า ส่วนการที่คนดูจะมองเห็นประเด็นอะไรในนั้นมั่งเนี่ยก็แล้วแต่คนดูจะมอง
ความสำเร็จของภาพยนตร์สารคดีเรื่องนี้นอกจากจะได้เป็นหนึ่งในสามผู้เข้าชิงรางวัลกับรางวัลภาพยนตร์สารคดียอดเยี่ยมบนเวทีสุพรรณหงส์ครั้งที่ สามสิบเอ็ด แล้ว ก่อนหน้านี้ SCALA ที่ระลึกรอบสุดท้ายยังเคยออกสู่สายตาชาวต่างชาติ ผ่านเทศกาลภาพยนตร์มากมาย ไม่ว่าจะเป็น Berlin International Film Festival ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง เทศกาล ไอ ดี เอฟ เอ หรือ International Documentary Film Festival Amsterdam สาย Best of Fest เทศกาลฮ่องกง Asian Film Festival เทศกาล Perspective Film Festival ที่สิงคโปร์และอีกมากมาย
ไปเดือนตุลาค่ะที่ที่เสร็จ แล้วก็ส่งเบอร์ลินเลยพอช่วงนั้นเป็นเทศกาลของเบอร์ลินกำลังจะหมดเขตค่ะก็เลยส่ง
รวมลุ้นงานประกาศรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่ สามสิบเอ็ด ได้ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ สิงหาคมนี้ ทางสถานี True for You ช่อง ยี่สิบสี่ ช่อง True Insight ช่อง สามสามห้า หนึ่งหนึ่งสาม และ สามแปด ชมออนไลน์ทาง True Visions Now รวมถึงแอปพลิเคชัน True ไอ ดี ค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Insight นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ